ตอนเนี้ย เป็นข้อขอดสำคัญครับ เป็นตอนที่เจ้านาคคลอดออกมาแล้ว เจ้านาคบีมเจ้าเกิดวันที่เท่าไหร่จำได้บ้างไหมลูก เกิดวันไหนลูกวันที่เท่าไหร่ครับ สิบหกสิงหาใช่ไหม วันนั้นน่ะเป็นวันที่เจ้านาคบีมเรียกว่าวันเกิดใช่ไหม แต่เป็นวันที่แม่สารวันเรียกว่าวันเจ็บ ในวันคลอดของเจ้าอ่ะแม่เอาชีวิตเข้าแลกอย่างที่หมอยกตัวอย่างให้เห็นนะเห็นไหมลูก มีการเจ็บท้อง สมัยนี้ทันสมัยหน่อยไปคลอดโรงพยาบาลได้แต่เป็นสมัยก่อนต้องคลอดหมอตำแยนะลูก มันลำบากอย่างนั้น วันเกิดของลูกเกือบคล้ายวันตายแม่เจ็บท้องแท้สุดทนอดกลั้นไหว โอ้วันนี้เมื่อวันนั้นเป็นวันอันตราย แม่คลอดสายโลหิตแทบปริดชน แต่ลูกๆเรียกกันว่าวันเกิดน่าจะเรียกวันผู้ให้กำเนิดจะถูกกว่า การจัดเลี้ยงการ์ดอวยพรควรเปลี่ยนมา กราบเท้ามารดาบิดาน่าชื่นใจ บีมเอ้ยวันเกิดของเธอผ่านมาแล้วยี่สิบกว่าครั้งด้วยกัน แต่ละครั้งแต่ละคราวในวันเกิดของเรากลับมากราบเท้าแม่ได้กี่หนละลูก ยี่สิบปีผ่านมานี้กราบถึงยี่สิบครั้งหรือยัง ยังไม่เคยกราบ ยี่สิบปียี่สิบวันเกิดที่ผ่านมาแล้วนั้นเจ้านาคบีมซื้ออาหารซื้อขนมซื้อของขวัญให้แม่ถึงยี่สิบหนไหมลูก ยังไม่เคยครับเจ้านาคบีม วันเกิดแต่ละวันแต่ละครั้งแต่ละคราว เจ้านาค บอกรักพ่อแม่ถึงยี่สิบคำหรือยังลูก ยังไม่ถึงเลยครับแล้วหมอถามกลับกันละลูกนาคเอ้ยไม่ได้เป็นการประจานเจ้าแต่ประการใดเลย แต่ให้เจ้าจงคิดตามคำที่หมอจะบอก เราบอกรักได้น้อยครั้ง เราซื้อข้าวให้พ่อได้น้อยครา เราตอบแทนบิดามารดาได้น้อยหน แม้แต่กราบเท้าพ่อแม่ของตนก็น้อยครั้งเจ้านาคแล้วเธอเถียงแม่ของเธอเถียงพ่อของเธอถึงยี่สิบคำหรืออย่างลูก เธอประชดประชันถึงยี่สิบหนไหมเล่า วันนี้เป็นวันที่แม่และพ่อดีใจที่สุดก่อนที่จะให้องค์พระนอชินบุตรใช้พระธรรมในกล่อมเกลาจิตใจเจ้า แม่และพ่อจะกล่อมเจ้าอีกครั้งหนึ่งนาคเรามีพระอรหันต์อยู่หนึ่งองค์ มีพระอรหันต์อยู่ที่บ้าน เราเคยได้กราบพระอรหันต์เหล่านั้นบ้างไหม เราเที่ยวแสวงหากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลพิภพแต่เราไหว้พ่อไหว้แม่ของตนนะกี่ครั้ง เราใส่บาตรพระที่อื่นไม่รู้กี่หมื่นกี่พันเราใส่บาตรพระบิดาพระมารดาท่านนะกี่หนนาคคุกเข่าขึ้นสิลูก หันกลับหลังไป แล้วจะเห็นพระอรหันต์ทั้งสององค์ที่หมอได้บอกชี้บ่งเมื่อสักครู่ องค์ที่หนึ่ง พระองค์นี้มีนามว่าพระอรหันต์พ่อเลิศชาย องค์ที่สอง มีนามว่าพระอรหันต์แม่สารวันก้อนใส ผู้ที่เลี้ยงเจ้ามา ผู้ที่ได้อุ้มท้องเจ้ามาทั้งสอง เจ้านาคเข้าไปกอดคุณพ่อก่อนได้ไหมลูก กอดพ่อได้ไหม กอดไว้ก่อนนะ เออปรบมือให้นาคหน่อย อย่าเพิ่งถอยออกมาลูก กอดดีๆลูกกอดโอบกอดพ่อไว้ เออ จำไว้นะ อย่างไรคือพ่อเรา ท่านจะดุด่าว่ากล่าวแต่อ้อมกอดนี้เธอจำความอบอุ่นไว้ให้ดี ไม่มีผู้ชายคนไหนกอดเธอได้สนิทใจ ไม่มีผู้ชายคนไหนกอดเธอได้อย่างนี้ อ้อมอกของพ่อมีคนเดียวในโลกนะลูก ไม่มีอ้อมอกผู้ใดจะอบอุ่นเท่าพ่อเราอีกแล้ว บอกรักพ่อดังๆสักคำสิลูก พูดได้ไหมครับ พูดสิลูกผมรักพ่อครับ ชื่นใจเนาะพ่อเลิศชายเนาะ เท่านี้ดีใจที่สุดแล้วพ่อหายเหนื่อยแล้วลูกกราบลงที่ตักของพ่อนั่นสามครั้ง แบมือเหมือนกราบพระ ที่ให้เจ้าทำอย่างนี้ไม่ได้เป็นการถ่วงเวลาแต่อย่างใด อยากให้เจ้าได้นึกถึงหัวอกของท่าน หันไปหาคุณแม่ คุณแม่เป็นผู้หญิงที่อุ้มท้องเจ้ามาเก้าเดือนนะลูก ผู้หญิงที่อุ้มท้องนี่ลำบากดังที่หมอกล่าวให้ฟัง ก่อนจะบวชก่อนจะสนุกสนานก่อนจะรื่นเริงกันต่อไป ให้หวนลำลึกนึกถึงผู้หญิงคนนี้บ้างเถิดว่าเธอมีวันนี้ได้เพราะว่าฉันอุ้มท้องเธอมาแล้วเก้าเดือนเต็มๆในที่นั่งอยู่ตรงนี้ หมอจะถามผู้หญิงทุกคนไม่ว่าจะใครก็ตามทีท่านเอ๋ย มีใครจะอาสาอุ้มเจ้านาคองค์นี้ไว้เก้าเดือนเหมือนแม่ของเขามีไหม ไม่เคยวางสักนาทีเดียวไม่มีหญิงใดจะทำได้อย่างแม่สารวันคนนี้หรอกลูกที่อุ้มเราได้เก้าเดือน ไม่มีเรือนหลังไหนอยู่สุขสบายเหมือนเรือนครันของมารดาเคยเสียค่าเช่าไหมลูก เคยเสียค่าน้ำค่าไฟไหมเรือนครันของแม่นะไม่เสียเลยถ้าเป็นเรือนข้างนอกเสียค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟนะลูกกอดแม่ที่ลูก ขอบคุณคุณแม่ก่อนอันดับแรกขอบคุณที่ให้ฉันได้อยู่ในเรือนครันหลังนี้ ขอบคุณ ที่ให้บีมได้ดื่มเลือดในหัวอก ที่กลั่นออกมาเป็นน้ำนมอันบริสุทธิ์ บีมเอ้ย ไม่มีผู้หญิงคนไหนหรอกลูก ที่จะกลั่นเอาเลือดในอกของตนให้เรากินได้ นอกจากผู้หญิงที่ชื่อสารวันที่กำลังกอดเจ้าอยู่เนี่ยรู้ไหม น้ำนมของเธอทุกหยดทุกหยดที่ให้เจ้าได้ดูดดื่มกิน กลั่นมาจากเลือดสดๆในอกของแม่ ให้ลูกกินได้ แม่เป็นให้เราทุกอย่างแล้วลูก พ่อก็เป็นให้ลูกทุกอย่างแล้วลูก ยอมลูกได้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วลูก ยอมเป็นเพื่อน ยอมเป็นพรหม ยอมเป็นพระ แม้กระทั่งยอมเป็นขี้ข้าลูก นี่คือพ่อเลิศชาย นี่คือแม่สารวัน มีหญิงชายคนไหนยอมเจ้าได้อย่างนี้บ้างเล่า มีไหมลูก ไม่มีเลย นาคเอ้ย บอกรักแม่ดังๆสิลูก ผมรักแม่นะครับ กราบลงที่ตักแม่แบมือสามครั้ง เรือนหลังแรกเราอาศัยท่านนะลูก ไม่มีพระองค์ไหนกราบแล้วได้บุญมากเท่าพระบิดาพระมารดาหรอกลูกทุกคน เสร็จแล้วขออนุญาตเจ้านาคและทุกท่านสักนิดนะ นอนหนุนตักแม่ให้หมอดูหน่อย หมออยากจะเห็นภาพบรรยากาศเก่าๆที่เจ้าเคยนอนเล่นอยู่บนตักของแม่ ก็คือหมอนใบแรก ผมเชื่อว่าลูกทุกคนเคยเห็นนะ แม้แต่ตัวหมอเองนะไม่ว่าจะไปนอนที่ไหนบางที่นอนฝันร้ายนอนไม่หลับ แต่กลับมานอนตักแม่ หลับอย่างสนิทใจ แล้วเป็นสุขที่สุด แล้วตักผืนนี้ ยินดีให้ลูกหนุนนอนตลอดเวลานะ ไม่ว่าลูกของเราจะรวยจะจน ไม่ว่าลูกจะสวยจะหล่อหรือว่าลูกจะเป็นอย่างไรแม่พ่อยินดีให้กลับมานอนหนุนตักเพื่อพักหัวใจ แม่พ่อ พ่อแม่เคยหวังอะไรจากลูกบ้างไหมเล่า ไม่หวังอะไรเลย ลูกฟังไว้นะ พ่อแม่ไม่เคยหวังเงินล้านเงินแสนพ่อแม่ไม่เคยหวังสิ่งตอบแทนใดๆเลย ขอแค่ให้ลูกของฉันอยู่รอดและปลอดภัย พอแล้ว นี่คือความหวังของแม่เท่านั้น นี่คือความหวังของพ่อ เราละลูก อย่าใช้คำว่าไม่ว่าง อย่าใช้คำว่างานยังไม่หยุด อย่าใช้คำว่ายังไม่รวย อย่าใช้คำว่า มันมืดแล้วมันสายแล้วกลับมาหาพ่อบ้าง กลับมาหาแม่บ้าง พระคุณใดใครเล่าจะเท่าพ่อแม่ จะรักเราเที่ยงแท้เกินท่านใด สละสุขทุกสิ่งแทบขาดใจหวังเพียงให้ลูกสักคนเป็นคนดี ยามลูกทุกข์พ่อแม่ต้องสะท้อนนอนสะอื้น เฝ้าแต่กลืนน้ำตาอุราเศร้า คิดเพื่อลูกทำเพื่อลูกเป็นร่มเงา หวังเพียงเจ้าลูกบีมแค่หนึ่งคน พ้นปวงภัย
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่ เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไป จนไกล แต่เล็กจนโตแม่ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรไม่ใช่ได้นะเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่ เอ๋ย
ลูกเอ๋ยใครที่มีพ่อแม่อยู่บ้างเล่า เธอจงกลับไปดูแลพ่อแม่ของเธอให้ดี เหมือนที่ท่านเคยดูแลเรา ถ้าวันใดเธอไม่มีพ่อแม่แล้วจะหาใครมาแทนทดพ่อแม่ทั้งหมดทั้งสองของเธอไม่ได้เลยนะลูก
ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้จะมีอะไรเหมาะสม โอ้ว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมครวญชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้า หนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกิน ทดแทนไม่สิ้น พระคุณแม่ เลย
สาธุ